In audio.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อตอนบ่ายๆนี้เจอกันไปแล้วหนึ่งรอบนะครับรอบนี้เจออีกนะครับออกจากร้านมามาที่ ด็อกเตอร์ Racing ครับเพราะว่าวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วกับ X-Max นะครับของผมนะฮะวันนี้ก็เลยจะมารับรถแต่ว่าก่อนที่จะมารับเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนละกันว่าที่มันเสร็จเนี่ยมันเสร็จจริงหรือเปล่านะครับเริ่มจากในเรื่องของตัวที่เป็นชุดสีต่างๆนานาก็ใส่หมดแล้วนะครับแล้วก็ยังมีต้องไปเก็บงานนิดหน่อยก็คือพวก จุกจิกเล็กน้อยโช้คอัพเอ่ยท่อเอ่ยใบนี้ไม่ใช่ของผมนะครับผมยืมของมาใส่เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมาทำการจูนนะฮะก็มีหลายๆอย่างที่จะต้องมาเก็บนิดหน่อยแต่เอาเป็นว่าตอนนี้มันขี่ได้แล้วนะครับมันสตาร์ทติดแล้วมัน มันมันฟื้นกลับมาแล้ว อ่าเดี๋ยว นี่ ติดแล้วเรียบร้อยนะครับโดยการ สร้างสรรค์จากทาง ด็อกเตอร์ Racing แต่ว่าวันนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์ตัวนี้ครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็น step ที่ทำมาใหม่นะครับโดย โอเนี่ยก็ให้ทางนักเอกช่วยประกอบให้แต่ว่าของนี่ก็คือเป็นเซ็ตลูกเจ็ดสิบหกซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น step ใช้งานแล้วกันแต่เนื่องจากว่าเพิ่งจะประกอบเสร็จเราก็เลยจะมาขึ้น dyno ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับรวมถึงวันนี้จะมี dyno ที่เรียกว่าเป็น dyno ตัวใหม่ล่าสุดเลยที่ทาง ด็อกเตอร์ Racing เนี่ยมีการติดตั้งฉะนั้น dyno ตัวนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเขาเลยแล้วกันนะครับมาโอมาคุยกันดีกว่า อ่ามาแล้วนะครับ ก็เบื้องต้นก่อนเราก็คงจะต้องบอกว่าเสร็จเสียทีนะครับกับตัวของ
อืม
X-Max ที่ทำกันมาในระดับหนึ่งก็
ครับพี่
มีนู่นมีนี่มีนั่นก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยไปตามเรื่องตามราวแต่วันนี้เนี่ยเราจะต้องทำการเก็บงานกันก่อนถูกไหม
ครับ
ซึ่ง ตอนนี้เสร็จยัง
เสร็จแล้วพี่ ก็จะเหลือแค่ เล็กน้อยๆที่พวกโช้คอะไรภายนอกนิดหน่อยใช่พี่
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปเก็บงานต่อได้แต่คือตอนนี้เครื่องสมบูรณ์แล้ว
ครับ สมบูรณ์แล้วครับพี่
ชัวร์แล้ว
ใช่
step นี้น่าจะได้ประมาณกี่แรงม้า
ที่ที่ผมอยากจะให้ได้อยู่ประมาณแบบจากที่คุยกับพี่ประมาณสามเจ็ดสามหกสามเจ็ดเพราะว่าสามหกเจ็ดสามแปดประมาณเนี้ยเพราะว่า
อ่า โอเค
เอ่อ พี่บอกว่าโจทย์ของพี่คือใช้น้ำมันที่หาเติมง่ายๆก็คือแบบว่าถ้าแก๊สเก้าห้ามีก็เป็นแก๊สเก้าห้า
อ่า อืม
ถ้า ยี่สิบมีก็ ยี่สิบก็คือแบบว่าสามารถหาเติมได้หมด
อืม เติมได้หมด เพราะว่าคันนี้เดี๋ยวจะให้ไปรถกองก็คือเอาไว้ให้น้องๆใช้เวลาถ่ายงาน
ครับ
ซึ่งตอนนี้มันได้เลย
ใช่ก็คือผมยังไม่ได้เค้นอะไรกับเครื่องยนต์มันเยอะมากเพราะว่าเป็นรถแบบเน้นเน้นใช่พี่ขี่แบบ
อ่า เน้นทนทน
ขี่ง่ายๆอะไรเงี้ยพี่
เน้นใช้งานว่างั้น
ใช้แค่งานใช่
ซึ่งใช้งานได้จริง
ใช่พี่
ไม่พัง
ไม่พังครับ
อ่าโอเคฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูกันได้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ย dyno เราเปลี่ยนระบบใหม่หมดเลย
ใช่พี่
แต่ว่ายังเป็นตู้เก่าอยู่นะ
ใช่ใช่
อ่าคำว่าเปลี่ยนระบบใหม่หมดเลยเนี่ยมันคืออะไรเล่าให้ฟังนิดนึง
ผม ก็ก่อนหน้านี้ผมใช้ Dyno Lab ก็คือผมก็เป็นแบบคน
อืม
develop ตั้งแต่ตอนแรก ๆ ด้วยแหละพี่
อืม
แล้วก็มา Dyno ตอนเนี้ยตัว Dyno Lab ก็คือมันลงตัวแล้วทุกคนในประเทศก็ใช้กันเยอะก็ก็เห็นพี่ก็พี่ก็มาตั้งแต่ตอนแรกเลยที่เริ่มทำ
ครับ ใช้กันไปอ่า อ่า
จนตอนเนี้ยก็
ที่เราก็ ขายขายกันไปอ่ะว่างั้นเถอะ
ใช่ที่ไหนที่ไหนก็ Dyno Lab Dyno Lab Dyno Lab ก็คือ
อ่า
ก็คือติดหูแล้ว
อ่า
แล้ว เอ พี ไอ ก็ทำตลาดก็ก็โอเคโอเคเลย
อ่า ก็โอเค อ่าฮะ
ใช่พี่ แล้วก็ตอนนี้ก็ เอ่อผมก็ใช้กล่อง Max อี ซี ยู กันใช่ไหมพี่ เราใช้กล่อง
ใช่
Max อี ซี ยู แล้วตอนเนี้ยเอ่อ ก่อนหน้านี้สำหรับผมอ่ะไอ้ dyno อ่ะที่ที่ในในโลกเนี้ยที่รู้จักกันนะพี่ หลักๆก็จะมีอยู่ สอง แบรนด์
อืม
ก็คือแบบว่าถ้าเป็น worldwide นะพี่ก็ Dynojet
อ่า Dynojet
ครับกับ Dyno Dynamic
Dyno Dynamic ซึ่งของ
ใช่พี่
Dyno Dynamic นี่เป็นของออสเตรเลีย
ใช่พี่ก่อนหน้านี้ผมก็มองว่าไอ้ทั้งสองตัวเนี้ยมันก็ยังไกลตัวสำหรับผมก็คือจุดเริ่มต้นอ่ะถ้าถ้าไป
อ่า
Dynojet Dynamic ก็คือตัวเป็นล้าน
เป็นล้านเลยอืม
ใช่พี่ก็คือมันมันยังไกลตัว
อ่าฮะ
แล้วก็เราใช้ไอ้ กล่องไฟ Max อี ซี ยู กัน
อ่า
แล้วก็ พี่วีเนี่ยเมื่อปีที่แล้ว
อ่า
ปลายปีที่แล้วเนี่ยเขาไป take over บริษัท Dyno Dynamic
อ่า
อ่าทีเนี้ยก็กลายเป็นว่า Dyno Dynamic เนี่ย เป็นของคนไทยแล้วพี่
เป็น เป็นของคนไทยเป็นของพี่วี
ใช่ ใช่พี่
คือไปซื้อแบรนด์มาเลย
ซื้อมาเลยพี่
รวมถึงพวกเทคโนโลยีต่างๆได้มาหมดเลยโอ้แจ๋วมาก
ใช่ครับ ใช่แต่ก็ยังยังต้องไปทำที่นู่นนะพี่ แต่ว่า
อ๋อยังเป็นเป็นโควต้าต้องทำที่นู่นอยู่แต่ว่าส่งมาขายเมืองไทย
ใช่ใช่พี่ ใช่ใช่
สุดยอด Dyno Dynamic
ใช่ครับพี่
สุด Dyno Dynamic ราคากี่ตังค์
เอ่อเก้าแสนเก้าแสนกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยพี่
ประมาณประมาณ อ๋อประมาณเก้าแสนกว่าบาท
ใช่ครับพี่
ต่างยังไงอ่ะเราเราต้องพูดอย่างนี้เพราะเดี๋ยวนี้ร้านนู้นร้านนี้ร้านนั้นก็มี dyno
ครับ
บอกว่าราคาเริ่มต้น dyno ประมาณแสนหนึ่งสองแสนมีมันมีขายดูว่า
อืม ครับพี่
เก้าแสนมันแตกแตกต่างยังไงกับสองกับกับสองแสน
คือมันทำให้เราทำงานง่ายพี่
อืม
สำหรับผมอะคือ dyno มันผมไม่ไม่ได้สนใจแบรนด์นะพี่จะอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า
อ่า
dyno อะเราให้เรามองว่ามันเป็นเครื่องมือในการช่วยในการจูนรถอะพี่
อ่า
จะแรงม้าจะมากจะน้อยอันเนี้ยผมไม่สนใจ
อืม
ผมสนใจว่าทำงานกับมันข้างบนยังไงให้ให้ happy เราจบงานยังไงให้เร็วแล้วลูกค้าเอาไปขี่แล้วให้มันเหมือนบนถนน
อ่าฮะ อ่า
ไอ้ dyno ที่ที่แพงขึ้นมาเนี่ยครับอย่าง Dynamic เนี่ย
อืม
คือโหลดโหลดของเขาเนี่ย มันเหมือนบนถนนแทบจะแบบเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
คำว่าโหลดก็คือการที่แบบว่าขี่จำลองเหตุการณ์จริง
ใช่ครับพี่
เช่นขึ้นเนินลงเนินหรือว่าเจอลม
ใช่ลงเนิน ขี่ทางตรงอ่าอะไรเงี้ยพี่ก็คือ
อ่า
มันจะเหมือนเหมือนเลยโหลดจะแบบ
อืม
ไปตามที่เราเซตอะครับแล้วแล้วก็ถ้าเราเซตเป็นแบบ auto ไอ้มันก็โหลดก็ค่อยๆมาเหมือนบนถนนเลย
อืม
เราขี่เรายกเราเปิดคันเร่งคือรอบเครื่อง
อืม
รอบแม้กระทั่งรอบเครื่องอ่ะยังจะเหมือนบนถนนเลยพี่
อ่า อ่าซึ่งแน่นอนว่าการการใช้คันเร่งในการจูนมันก็เก็บได้ตั้งแต่หัวยันแบบว่าสุดสุดปลอกเลย
มันทำงานง่ายขึ้น ใช่พี่ก็กลายเป็นว่าอย่างรอบต่ำ รอบต่ำ คันเร่งรอบสูงคันเร่งน้อยสมมติว่าเราจะขับรถที่รอบเครื่องประมาณ เจ็ดพัน รอบ
อ่า
ที่คันเร่ง ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ถ้าเป็นบาง dyno มันทำไม่ได้แต่ตัวเนี้ยคือมันทำได้
อ่า มันเก็บได้
ใช่
โอเค
คือคันเร่งได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยพี่คือมันทำให้ว่าเราเก็บกราฟได้สมบูรณ์มาก
อืม กราฟหัวคันเร่งก็ไม่สะดุด
ๆใช่ครับ
ก็คือแบบเปิดแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ปึ๊บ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 
คอคออ่าใช่
ก็ได้หรือจะเปิดแบบเต็มร้อยแล้วยกแล้วก็เติมใหม่
ได้พี่ ครับ ก็คือในการขับรถมันไม่มีแบบว่าจะไปอย่างนี้อยู่แล้วเราขี่มีเปิดอืดยกคันเร่งคอแล้วไหล
อ่า อ่า อ่า
ไอ้จังหวะเนี้ย dyno ตัวเนี้ยมันทำได้แบบ
เก็บเนียน
ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เก็บเนียนก็เยอะโอเค
ใช่ใช่พี่
ซึ่งอันนั้นก็คือเรื่องของตัว Dyno Dynamic ก็เอาง่ายๆคือใช้ body เดิมแต่ว่าตัวของ Dyno ที่เป็นตัวโหลดเนี่ยเป็นของใหม่หมดเลยซอฟต์แวร์ก็ของใหม่
ของใช่พี่ก็คือ
อืม
อันนี้เป็น เป็นเป็นเป็นของพี่วีก่อนนะพี่ อันนี้ผมไปเอามาจากบ้านบ้านโป่งเลย
เอามาจากบ้านโป่งเลย
ใช่พี่
ทำไมวันนี้ X-Max มากันเยอะจังวะ
<laughs>
<laughs> วันวันนี้มีแต่ X-Max นี่คือแบบมาจากบ้านโป่งเลยแล้วก็ติดตั้งเสร็จแล้ว
ใช่ใช่พี่ ใช่ครับพี่
ซึ่งวันนี้ครับตัวของ X-Max คันนี้เนี่ยรวมถึงคันใหม่ด้วย เราใช้ไม่ได้เอาเป็น Max Max อี ซี ยู นะเพราะว่ารถมันมันไม่จำเป็นขนาดนั้น
ใช่ครับพี่
มันแพงด้วยแหละนะ
<laughs>
อันนี้เล่นของถูกหน่อย
ครับ
นี่ อี ซี ยู Shop Octane Max ตัวนี้นะฮะสำหรับ X-Max แนะนำว่าใส่ตัวนี้ดีกว่าดีกว่าแบบว่าบางทีหลายๆที่บอกว่าเอ้ยมันจูนได้มันทำกล่องได้ผ่ากล่องได้แต่ยังไงยังไงมันเก็บเนียนเท่านี้ไม่ได้
อ่ะเนี่ยพี่รถผ่ากล่องมาแล้วมาพอดีเลยนะพี่
เหรอ
เนี่ยลองลองล้อมา
รถผ่ากล่องเหรอ เฮ้ยลากมาดูหน่อยลากมาดูหน่อย
รถผ่ากล่องมาเป็นยังไงอาการ
รถผ่ากล่อง รถผ่ากล่อง
เนี่ยครับ
ความหมายคือเอากล่องเดิมมาทำ
เขาเขาดีกล่องเดิมไปจูน
อ่า
แล้วก็แก้มาเป็นยังไงลองอธิบายให้ดู
เดินเบาไม่ได้ เอามาลากมาสิเอามาโชว์ตัวหน่อยอ่ะ บี แซด Shop มาเร็ว อันนี้ก็อย่างที่บอกคือเป็นอีกร้านหนึ่งที่ดูแลรถคันนี้ให้ผมในช่วงเขาเรียกว่าช่วงบั้นปลาย
ใช่
<laughs> ต่อจากนายเอกก็เป็น บี แซด Shop
ใช่ครับก็คือช่วยกันในเรื่องของเก็บเรื่อง
นะฮะ นี่นี่
รายละเอียดชุดสี
ลากมาตรงนี้เลยลากมาตรงนี้เลย ดีแล้วจะขอบคุณลูกพี่เลยเนี่ย ดูแลรถให้อย่างดีเงาวับวาว สวยงามมาก
ยินดีครับจอห์น
อ่า อ่ะ อันนี้มาจากนู่นนะจากสายใหม่วัชรพลนะและมีเหตุผลคือมาเพราะอะไร
คือผมมาแนะนำให้ให้ลูกค้าคือ
อ่ะ อ่ะบีมเรามีใหม่เพิ่มเป็นไงล่ะ
อ๋ออ๋อครับพี่
หล่อเลยอ่ะอ่ะอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> ก็คือปกติผมจะใส่กล่องกับพี่โอรถในในร้านเนี่ยให้ลูกค้าใส่แทบทุกคันอยู่แล้ว
อืมอืม
นะครับแต่คันนี้น้องเขาได้ไป ไป remap มา
ไป remap มา
ครับซึ่งซึ่งผมไม่ได้ว่า remap ไม่ดีนะ
อ่าอ่า
อ่าแต่ว่าคันนี้ทำมาไม่สมบูรณ์ มันจะเป็นบางช่วงครับบางทีสตาร์ทยากมาก
อืม
แล้วก็อยู่ก็หายอยู่ก็เป็น
อืม อืม
ครับซึ่งอย่างอื่นมันไม่มีอะไรผิดปกติมันเป็นแค่กล่องอย่างเดียว
เอางี้เราไม่ได้พูดว่า remap ไม่ดี เพราะเราเองก็
ใช่
remap เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าไปเจอร้านที่ไม่ดี
ใช่ใช่ครับ ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้น
มันก็เลยไม่ไม่ดี
ผมผมมองว่าสำหรับ X-Max มันยังไม่สมบูรณ์มากกว่า
อ๋อเพราะเนื่องจากว่าตัวเองก็ทำ
ผมผมมองอย่างนั้นมากกว่าครับพี่จอน
X-Max เป็นหลักอยู่แล้วที่ร้าน
ใช่ใช่ครับพี่
ก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน
ใช่ครับ ส่วนมากก็เจอกับรถ remap ที่ที่ไปเจาะกล่องเนี่ย
มันเพราะอะไรถามดิถาม
คือ อันนี้ผมไม่ไม่ชัวร์ข้อมูลนะพี่แต่ว่า
อ่า
ผมอะก็จะซื้อโปรแกรม remap ของไอ้ไอ้ X-Max นี่แหละตอนแรกอะแต่ว่าคนที่ทำเขาบอกว่ามันยัง
อ่า ยังไม่เสถียรเหรอ
ยังไม่เสถียรอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่าผมเขาพูดไปอย่างนั้นนะเขาบอกผมอย่าเลยเดี๋ยวจะมีปัญหา
อ๋อ อืม ก็ต้องรอหน่อยนึง
ผมก็เลยว่าก็งั้นก็ยังยังดีกว่า
โอเคไม่เป็นไร
ใช่ครับ
ก็ถือว่าได้ลองไปแล้ว ใช้คำว่าลองไปแล้ว
ใช่
แต่ว่าเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีการพัฒนาถูกไหม เพราะว่าไอ้การผ่ากล่องการเปลี่ยนชงเปลี่ยนชิปอะไรเนี้ยมันทำได้หมด
ใช่พี่ ใช่พี่
ใช่ครับอีกอย่างหนึ่ง
แล้วอย่างนี้แก้ไง
ใส่กล่อง
แต่กล่อง
ใส่กล่องอย่างเดียวพี่จูนจูนใหม่อย่างเดียวครับ
กล่องก็คือเหมือนกับที่ รถเราเลยนี่นี่ตัวนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันเห็นน่ะคือมันไม่ต่างจากจากก่อนทำเลยพี่
อืม เหรอ
ใช่ครับมันไม่ได้ต่าง
อ่าเหรอ
หมายความว่า
ใช่
รถวิ่งเดิมมายังไง
ก็วิ่งเท่านั้น ครับใช่
ไม่เห็นผลเลย
ไม่เห็นคันนี้นะสำหรับคันนี้นะไม่เห็นผลครับพี่
อ่าอ่าอ่าไม่เห็นผลเลย
แล้วใส่กล่องแล้วอะ
มันคนละเรื่องเลยพี่คันเร่งมันตึงมาอะไรกว่ากันแต่คันนี้
อ่าฮะ
ผมไปไล่กันเนี่ยรถส่วนมากไอ้ข้างแคมเนี่ย
อ่า
ผมไล่กันก็อยู่ประมาณร้อยหกสิบ จี ใช่ไหมครับคันนี้ก็วิ่งอยู่เท่าเดิม
อ่า ไม่ได้มีอะไรไหลขึ้นมาเลย
ไม่ได้มีไม่ไม่มีเลยครับพี่จอน
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นกล่องอ่ะ ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเป็นกล่องที่เคยทำทำไปอ่ะ
กล่องท้ายอาจจะไม่ได้เพิ่มแต่ว่าหัวเพิ่มแน่นอนครับพี่ต้นกลางมีมามีมาเนื้อเนื้อแน่นอนครับเพราะว่ามัน
อืม อ๋อ อ่าฮะ
ถ้ารถไม่ใส่กล่องแล้วมาใส่เนี่ย
อืม
คันเร่งเป็นคนละแบบเลยครับพี่
คือเห็นผลแน่นอน
เห็นผลแน่นอนเลยครับตั้งแต่สัมผัสแรกรู้สึกได้เลย
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นตระกูลยามาฮ่าแนะนำว่าใส่กล่องดีกว่า
ถ้าเราผมก็ว่าใส่กล่องดีกว่ามัน
ราคาเท่าไหร่ตอนนี้
เอ่อหน้าร้านผมอยู่ประมาณ มันมีหลายตัวพี่ก็แปดพันเก้าพันหมื่นหนึ่งแล้วแต่
อ่าอ่า อ่า ก็คือรวมจูนด้วยอะไรอย่างนี้เสร็จสรรพ
ใช่ใช่พี่ แล้วแล้วแต่ว่า ลูกค้าจะเอาแบบแบบไหน
ได้ได้ฉะนั้น
มีแพงๆก็หมื่นกว่าบาทก็มี
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น X-Max อย่างเงี้ยก็คือต้องเอามาแล้วมา wiring เพิ่มไหม
ถ้าเป็นตัวนี้เป็นปลั๊กตรงรุ่นพี่ถ้าเป็นตัวเก่าปลั๊กตรงรุ่น
อืม อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นตัวใหม่ก็ wiring อันนี้ก็ไม่มีปัญหาพี่ผม wiring ได้ใช่ครับ
ไม่ยาก งั้นเดี๋ยวรอคันใหม่แล้วกัน แต่ว่าคันนี้ก็คือว่าเดี๋ยวถอดมาแล้ว นี่คือถอดรอไปแล้ว
ผมถอดรอไว้แล้วครับพี่
รอแค่จิ้มเสียบปลั๊กจูนเลย
ใช่จูนเลยใช่ครับพี่
โอ้อ่ะงั้นตามนั้น เดี๋ยวว่างๆ
<laughs>
เดี๋ยวจะไปหา บี แซด Shop
โอ้ขอบคุณครับพี่จอน
เดือนหน้าเดือนหน้านะนะนะ
ได้ครับพี่
แต่คันนี้คือใส่แล้ว นี่ไงใส่แล้ว
ใช่แล้ว
จูนได้เลยฮะ
ได้เลยพี่
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้ใน Dyno Dynamic เนี่ยมันมีอะไรที่บอกว่าแตกต่างจากของเดิมบ้าง
ครับแต่ว่าบอกก่อนนะพี่อันนี้
ว่า
ไดโน่เขาออกแบบมาเพื่อฝังแต่ว่าผมเอามาวางไว้บนพื้นตอนเนี้ยขายังทำไม่เสร็จพี่อำนาจเพิ่งจะไปให้ที่ร้านเหล็กเขาพับพับขาเพื่อเพื่อทำแบบให้มันกว้างขึ้นนะพี่ตอนนี้ก็เลยทำให้ใช้ได้ไปก่อน
อ่า อ่า อ๋อ เพราะว่า เพิ่งติดตั้งเองไม่เกินสองวัน
ใช่ใช่พี่ ใช่พี่
ถูกป่ะไม่เป็นไรเราไม่ไม่ซีเรียสเราไม่ได้เอาของสวยเราของดี อ่ะเดี๋ยวใครขึ้นดีอ่ะเบียร์ฝากหน่อยฝากเบียร์ขึ้นหน่อยเราไม่รู้ว่าจะขึ้นยังไงเพราะว่ามันเป็นขาลอยอยู่เรียกว่าขาลอย อ่ะไปไปดูกัน อันนี้เป็นน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับไม่ได้เป็น อี แปดห้า นะฮะ แล้วก็ท่อยืมฮะโช้คก็ยังไม่มีฮะโช้คมีข้างเดียว แต่วิ่งได้
ถ้าสังเกตถึงไอ้
<laughs> รถ
load cell เนี่ยพี่
อ่า
มันจะแบบ อลังการมากเห็นไหม
ของเดิมเราอ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้มันแบนๆไป
ใช่พี่ ใช่
จำได้เพราะว่าเราเอาตัวเอ่อตัวไอ้ โอ ทู อ่ะวางไว้ตรงนี้
ใช่พี่
แต่นี่คือมาใหม่เลย
ใช่มันตัวใหญ่แบบใหญ่มาก
ใหญ่มาก แต่ดูเหมือนลูกกลิ้งเล็กกว่าเดิมนะ
เล็กกว่าเดิมพี่
เพราะว่าอันนี้มันคือลูกกลิ้งที่ทำมาสำหรับมอไซค์เลย
ใช่ใช่พี่
อ๋อ เท่าไหร่นะชุดเนี้ยเก้าแสนอ่ะ
ใช่เก้าแสนกว่าบาทพี่ก็คือมันจะมีแบบชุดเต็มมันจะมีตัว ไอ้เรื่องของอุณหภูมิความชื้นอะไรพวกนี้พี่ก็คือมันจะมีเก็บเข้าไปทั้งหมดอะพี่
คำว่าเก้าแสนกว่าบาทเนี่ยรวมรวมนี่ด้วยไหมรวมแหลกทั้งหมดเลยไหม
ทั้งทั้งหมดเลยพี่
หมดเลย
ใช่ครับยกชุดเลยรวมคอมพิวเตอร์
อ๋อ
ที่เป็นของเขาก็
อ๋อ
ก็จะเป็น
หน้าหน้าจอก็คือเอ่อเป็นคอมของเขา
ใช่ครับคอมก็จะเป็นตัวอย่างเงี้ยพี่
ส่วน
เป็นของเขาเลยตัวนี้
อ๋อมาใหม่มาใหม่ ซึ่ง อยู่ที่ราคาประมาณเก้าแสน
ใช่ครับพี่
อันนี้ต้องยังไงต่อ กำลังดูอยู่ไงว่ามันมีอะไรที่ผิดแผกแตกต่างจากเดิมเอาตรงๆนะถ้าแบบว่าคนไม่สังเกตอ่ะแม่งก็เหมือนเดิมอะวะ
มันก็คือไดโน่แหละพี่
เออ แต่มองบนหน้าจอเมนูซ้ายขวา ไม่เหมือนเดิมแล้ว ไม่เหมือนเดิมเลย คนละยี่ห้ออ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูแล้วกันเพราะว่าตัวของหน้าจอมัน
ใช่
แล้วแต่ยี่ห้อจริงๆมันอาจจะยากง่ายยังไงก็ไม่รู้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูดิยังไง
นะลองเลย
ใครใครสนใจ Dyno Dynamic นะฮะ ก็ไม่ต้องไปซื้อที่ต่างประเทศแล้ว ที่ไทยมีขาย เก้าแสนกว่าบาท โดยทางพี่วี Max อี
ใช่ครับ
ซี ยู Thailand เป็นคนเอาเข้ามา เป็นเจ้าของแล้วว่างั้นดีกว่า
ใช่เป็นเจ้าของเลย
โคตรรวย ไปเทคโอเวอร์ฝรั่งมานี่แม่งโคตรสุดเลยนะเว้ย เนาะ
ของของแท้
เออ ไม่ได้มีแค่สิบล้านนะ
นั่นเลย
สิบล้านฝรั่งมันไม่ขายนะเว้ย แกต้องมีเป็นร้อยล้านอ่ะ ไม่งั้นแกไม่แกไม่ไม่ไม่สามารถที่จะซื้อได้อ่ะ อ๋อนี่ต้องเดินสายใหม่หมด
ผม ผมก็ว่าอยู่นะพี่ เขาก็ไม่ยอมบอกตัวเลขผมนะ
เป็นร้อยล้าน โอ้โห เทคโอเวอร์บริษัทเนาะ บริษัทมันไม่ได้ขายแค่สองสามแสน มันขายตัวหนึ่งเก้าแสน โอ้โห แล้วจะไป
ของรถยนต์ก็
เออ
กี่ล้านก็ไม่รู้
รถยนต์ก็สามล้านสองสามล้านนู่น ติดแล้วเว้ย อ่ะ เดี๋ยวลองดูดิว่ายังไงบ้าง ลูกพ่อฟื้นคืนชีพแล้วนะครับ อย่างที่เรารู้นะครับ ถ้าเรา เอ่อทำเครื่องใหม่ ใส่กล่องจูนใหม่ ยังไงยังไงก็ควรจะต้องมีไดโน่ครับ เพราะว่ามันไม่เสียเวลา มันชัดเจนสุด ถ้าเราไปจูนนอกเป็น street use ก็ต้องมานั่งไล่เอง ขี่เองเหนื่อย อันตรายด้วย โอ้เหมือนเมนูมันละเอียดกว่าเดิมเลย
โอ้โหพี่จริงๆมันสามารถเอา โอ บี ดี ของรถเข้าได้เลยนะพี่
เหรอ
ใช่พี่รายละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะ
โหเยอะ
มาก แบบ ฟังก์ชันเยอะมากเลย
อ่า เดี๋ยวลองดู
อย่างอันเนี้ยคือโหมดโหมดรถรถสิบ
หมดรถติด
โหมดรถก็คือเหมือนขี่บนถนนนะพี่
อ่าขี่เรื่อยๆขี่เรื่อย
คือเราจะออกตัวมันจะออกตัวยากก่อนบนถนนก็เหมือนกัน
ๆใช่
แล้วก็ไหล
อ๋อเข้าใจแล้ว
มันจะคล้ายๆถนน
ถ้าเป็น อ่าถ้าเป็นของเก่าเนี่ยบางทีมันไปเลยแต่อันเนี้ยมันมี
หรือว่าหนักเกินไปอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่าโอเค
จะมีอย่างเงี้ย แล้วสมมตินะพี่เราขี่อย่างงี้ เราขี่ลงเนิน
อ๋อเพิ่มได้ อ่าเทียบ
ขี่ขึ้นเนิน
แจกแรงหมด
คือมีแบบจำลองเลยใกล้เคียงสำหรับผมอะ
แจ๋วว่ะ
แล้วมันทำให้เราอะจูนได้ได้ทั้งตารางจริงๆพี่
เออเข้าใจละ
คือแบบทั้งตารางทั้งหมดเลยมันมันจูนได้จริง
จูนขึ้นเขาก็ได้จูนลงเขาก็ได้
ใช่พี่มันกลายทำให้เราแบบจูนใช้ทำงานง่ายขึ้นพี่
สามแปดจุดห้า มาถึงก็สามแปดจุดห้าเลยเหรอ ฮะ
<laughs> ผมเคลียร์ไปหน่อยแล้วพี่
อ๋อตกใจ สามแปดจุดห้าตัวครับ
นี่ผมก็เคลียร์ไป พอสมควรแล้วพี่
โอเค
อย่างอันนี้ก็แบบ
เออกราฟโอเคเลย
ฟังก์ชันมันผมชอบนะพี่ครั้งแรกเลยที่ผมจับครั้งแรกก็ เออมันมันมันโอเคอะ
งั้นถามสมมติว่าคนที่แบบว่าเดินทางจากจังหวัดขึ้นเหนือเจออ่าอุณหภูมิที่มันแตกต่าง บนเขา อ่าความเขาเรียกว่าอะไรอะ
ครับ ไอ
ความชื้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อุณหภูมิความกดอากาศอย่างเงี้ย มันจูนได้ไหม
คือเราสามารถรู้ได้ก็คือเราต้องจำลองสถานะของห้องให้มันเป็นอย่างนั้นด้วยอะพี่
อ๋อ
สมมติว่าเราจูนตอนฝนตก อ่าเราเราเราจะรู้แล้วก็ dyno ก็จะรู้ค่าสมมติว่าไอ้ก่อนหน้านี้พี่คือถ้าเราไม่มีตัวไอ้ไอ้ตัว humidity เนี่ย แล้วก็ตัวไอ้
อ่า humidity
ambient air ตัว air pressure ตัว อะไรพวกเนี้ยไอ้แรงกดอากาศอะไรเงี้ยพี่ก่อนหน้านี้เราเราไม่รู้
ไม่รู้เลย อ่า
แต่เนี่ยมันมีก็ทำให้ยังไงก็คือปกติอะเวลาฝนตกเนี่ยเราจูนอะม้าจะน้อยลง
อ่า อ่า อ่า
อ่าเพราะอะไรเพราะว่าอากาศมันชื้น
ครับ
ถ้าความชื้นสัมผัสร้อยเปอร์เซ็นต์อะมันลดทำให้ม้าน้อยลง
อ่า
เพราะอะไรเพราะว่า ไอ้ความชื้นเยอะเนี่ยทำให้จุดระเบิดยากขึ้นออกซิเจนในอากาศน้อยลงแต่ว่าถ้า
อ่า อ่า
dyno ที่มันไม่มีไอ้ตัวเนี้ย
มันไม่รู้
ตัววัดความชื้นมันไม่รู้
อืม
ก็กลายเป็นว่าจูนตอนฝนตกกับจูนตอนอากาศแห้งเนี่ยแรงม้าไม่เท่ากัน
โอเค
แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย
รู้เลย
รู้เลยแล้วก็จะเท่ากัน
โอเค อันนี้ก็คิดว่าเป็นอ่าอุณหภูมิความชื้นตัว relative
ครับ
humidity
ครับ
อ่า
อุณหภูมิความชื้นแล้วนี่ก็ตัวเอ่อไอ้วัดบรรยากาศอะพี่บารอมิเตอร์
อ่า บารอมิเตอร์มีอ่าวัดอุณหภูมิห้อง
ใช่พี่
เฮ้ยก็เจ๋งนะ
ก็คือมันก็จะ เป๊ะเลย
โอเค
อย่างนี้ผมลองลองเก็บดู รถไม่มีโช้ค
อ่ะ สามสิบแปดจุดเก้าตัวครับ
อันนี้ผมก็อย่างที่ผมบอกอะพี่กะว่าประมาณสามสิบหก สามสิบเจ็ดตัว
โอ้ยได้แถมมาขนาดนี้ก็แจ๋วแล้ว
เพราะว่า ถ้าเราเอาเยอะมากอะพี่เราต้องไปกด กดกำลังอัดเยอะแล้วก็มันจะยากกับของพี่
เติมน้ำมัน
ถ้าเป็นรถรถแว้นรถที่แบบขี่เล่นอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
คือแบบขี่คนเดียวหมอบโหลดในการในการใช้งานของเครื่องยนต์เป็นไม่เหมือนกัน
อ่า
อย่างของพี่อย่างเงี้ยรถกองอะแบกคนซ้อนสองไม่พอ
อ่า
ถือของแบกกล่องแบกปี๊บ
หนัก หนัก
ทำให้มันต้านลมเยอะพี่ก็กลายเป็นว่าภาระโหลดอ่ะมันไปอยู่ที่ที่เครื่องยนต์เยอะขึ้น
อ่าฮะ อืม
จากรถปกติที่เขาไปหมอบกันอ่ะอาจจะไม่เคกอาจจะไม่น็อกแต่มาเจออย่างของพี่ไปเจอน้ำหนักเจอ
อ่า มันโหลดเยอะ
เจอแรงต้านใช่พี่ก็กลายเป็นอาจจะเคกได้
อ่า
แต่ผมก็จะเลือกแบบว่าให้มันปลอดภัยก็คือไม่ต้องเอาเยอะมากอ่ะเอาแบบ safe safe ดีกว่า
โอ้อันนี้คือประโยคนี้แบบ มันมันขยายความได้เยอะมากเลยนะสำหรับคนที่แบบว่าอยากแรงแต่พอมีโหลดปั๊บเค้นอย่างเดียวเครื่องระเบิด
ใช่พี่คือ คือมันต้องเลือกพี่คืออย่างบอกผมได้อะว่าเออโจทย์คือผมต้องการแม่งเอาไปวิ่งแบบวิ่งวิ่งวิ่งเชงกันวิ่งเล่นกันกับเพื่อนอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
คือแบบเอาแรงๆอ่ะ
อ่า
ผมว่าพร้อมจะทำให้ได้พี่จะทำสี่สิบสี่สิบห้าตัวได้หมด
อ่า
ทีนี้ก็อยู่ที่น้ำมัน
อ่า
อยู่ที่คุณต้องยอมรับกับชุดข้างก็คือเปิดมารอบแบบรอบมาเลยอย่าง
รอบมาเลย
ใช่ครับเปิดมารอบเก้าพันรอบหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันก็ไปได้พี่แต่ว่ารถใช้งานอ่ะมันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นไงพี่
อันนี้ อันนี้รอบมาแหละเก้า
รอบเก้าพันเลยใช่
เก้าพันโอเคก็พอดีพอดีแล้วเพราะว่า
ใช่ครับ
X-Max ดันรอบมากไม่ได้
ใช่เปิดตอนเปิดขี่ก็อยู่แปดพันกว่าครับพี่
มันมี อืมโอเค
มันก็แบบใช้งานให้มันสบายๆดีกว่า
พอแล้วสามสิบเก้าตัวพอแล้ว
รอรออีกคัน อันนี้สังเกตได้เห็นว่าผมไม่ได้ปรับอะไรเพิ่ม
อ่า
แรงม้าก็เท่าเดิม
ใช่
สามสามแปดจุดแปดสามแปดจุดเก้า
โอเค ฉะนั้นในเรื่องของความละเอียดของ dyno ก็คือยังคงคงค่าความละเอียดไว้เหมือนเดิม
ใช่พี่ผม เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
dyno ตัวของ Dyno Lab ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะพี่
อ่า
ก็ดีใน ระดับราคาระดับนั้นผมว่าก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้ว
อ่า อันนี้มันแพงกว่าเยอะไงมันก็ต้องมีฟังก์ชันอะไรที่แบบแตกต่างอยู่แล้ว
ใช่พี่ ใช่แพงแพงกว่าเยอะ อย่างอันเนี้ย
สามเก้า
ผมปรับน้ำมันให้มันบางลง
มาฮะ
แรงม้าก็เพิ่มขึ้น
มาเลย
ใช่พี่
ได้แล้ว พอแล้ว
ใช่ผมก็ ผมว่าพอนะพี่สามสิบเก้าตัว
อ่า ไม่ใช่อะไรหรอกลูกค้าเขารอข้างหน้าเต็มเลยไอ้เราก็รีบๆมาทำคอนเทนต์ สรุปคือแรงแล้วตัวเนี้ย
เนี่ยอย่างกรณีที่รถมันขี่อย่างเงี้ย ถ้าลูกกลิ้งเบาเกินไป ตรงเนี้ยมันก็จะไม่มี
อ่าถูกต้อง
รอบเครื่องก็จะจะเลยความเร็วก็จะไป
อ่า
หรือกรณีที่เราขี่แบบนี้ ถ้าบาง dyno แบบ dyno หนักถ้าหนักเกินไปก็ก็ไม่เจอเหมือนเหมือนบนหลบบนถนนอีก
อ่า
กลายเป็นว่าเออเราต้องบิดคันเร่งเยอะเพื่อจะให้ความเร็วตรงที่เราอยากจะจูนตรงนั้นใช่พี่
อ่า มันเดิน มันละเอียดนะว่างั้นดีกว่า
ใช่ใช่อันนี้มันละเอียด
ละเอียดตามโหลดเลย
ใช่จะล็อก speed ก็ได้
อ่าฮะ
สมมติเราล็อก speed ไว้หกสิบแล้วบิดยังไงก็ได้แค่หกสิบ ใช่ไหมมันล็อกดึงไว้เลย
ล็อกอยู่ที่หกสิบ
ใช่เราล็อกไว้ได้หมด
โอ้แจ๋วอ่ะ
หรือว่าจะปรับ load กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้
อ่าฮะ
จะล็อกรอบเครื่องก็ได้จะ มันเยอะพี่
โอเค
แล้วรายละเอียดพวกนี้เราสามารถเอาอะไรมาโชว์บนนี้ก็ได้
อ่าฮะ
ทางที่เราจูนเสร็จไปแล้วอะพี่
อ่าฮะ
สมมติผมไม่อยากดู torque แล้ว ผมอยากดูเป็น เอ่ออะไรอะ เอ่อ
มันดูได้เยอะว่างั้น
ใช่พี่ตัวเลขพวกนี้เราอยากจะดูเป็นอะไร อยากจะดูเป็นรอบถ้าเราเอารอบเข้าก็ดูเป็นรอบอยากจะดูเป็นความเร็วก็เป็นความเร็ว
อ่าฮะ
มัน อยากดูเป็น เอ เอฟ เอา เอ เอฟ ขึ้นก็เอาขึ้นได้หมด
สามสิบเก้าจุดสองตัวพอแล้ว happy แล้ว อ่ะ save ไว้ก่อนนิดนึง โอเคปลุกสำเร็จเรียบร้อย
ใช่พี่ก็น้ำมันก็เป็น
อียี่สิบ
ยี่สิบกับแก๊สเก้าห้า
บวกพอแล้วเติมเก้าห้าก็ได้นะคันนี้เติม
ใช่ก็คือตามโจทย์พี่ก็คือ
อียี่สิบก็ได้
ไปออกกองไปไหนก็ไป
ใช้งานได้ลูกน้องขี่แล้วไม่ไม่ต้องห่วงว่าไม่มีปั๊มน้ำมันเติมปั๊มหลอดยังเติมได้เลย
ใช่ใช่
เออไปเติมน้องไปไปเติมไปหาน้องใหม่นะ
อันนี้ก็ลูกสูบเป็นเจ็ดสิบหกมิล
เจ็ดหกพอแล้ว
ใช่
ซึ่ง step นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ถือว่าจบแล้วกับเรื่องของตัว X-Max ที่นั่งทำกันมาให้เห็นเห็นกันไป ซึ่งเดี๋ยวคงมีเรื่องของ X-Max ต่อ เพราะว่าคันใหม่มาแล้ว
ครับพี่
ก็เดี๋ยวค่อยๆว่ากันนะ
ได้พี่
อ่ะ สุดท้ายวันนี้ฝากเอาไว้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของ dyno นิดนึง เพราะว่ามันเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ก็ เอ่อ ตัวตัว dyno
อ่ะ
dyno dynamic เนี่ยพี่
ครับผม
ที่ที่ที่ได้แบบ มันมี tuner หลายๆคนผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เคยไปจูนที่พี่วี
อ่า
และหลายๆคนที่เคยใช้ dynamic คือจะแบบจะไปใช้ตัวอื่นแบบยากเลยจะเปลี่ยนเป็นแบบอื่นแบบแบบแบบไม่ได้เลยเพราะว่า
อ่า
มันมันง่าย
ฟังก์ชันมันเยอะ
ใช่พี่เราต่อสมมติเราต่อ โอ บี ดี เข้า เอ่อ โอ บี ดี ของกล่องเดิมอะพี่เราต่อเข้าแล้วเราสามารถดึงค่าไปออกในจอได้หมดทุกอย่าง
เหรอ
ทีนี้มันกลายเป็นว่าถ้าเราเก็บครั้งแรกเนี่ยพี่เราบิดบิดคันเร่งทีเดียวเนี่ยเราสามารถดู
โอ้ อ่า
Data ย้อนหลังได้ทั้งหมดมันกลายเป็นเรื่องง่าย
ดูโอ
ใน
บี ดี จากรถทั้งคันได้โดยที่ไม่ต้องมาต่อเพิ่ม
ใช่ไอ้ก่อน ก่อนหน้านี้
อืม
เอ่อพี่พี่พี่เคยไป dyno ของพี่วีใช่ไหม
อ่า
พี่วีจูนรถพี่เคยเห็นตัวพี่วีไหม เคยเคยเห็นเคยเห็นเขาไหม
เห็นไหม เห็น เห็นนิดหน่อย
ใช่
เพราะว่าแกจะไม่ค่อยไม่ค่อยโผล่
เขาไม่เคยอยู่ ใช่เขาเอ่อเด็กเด็กในร้านเขาเนี่ย ขับรถเข้ามาจอดเข้ามาจุเข้ามาอยู่บน dyno มาเหยียบคันเร่งมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ได้จูนนะ
อ่า
คนที่จูนคือพี่วี
เพราะว่าแกรีโมท
แกรีโมทอยู่ข้างบนห้อง
สุดยอดอ่ะ
คืออันนี้คือจะบอกว่า อ่าไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้ผมก็บอกทำไงเขาเขาทำได้ไงวะคือแบบ
เออ
เออเสร็จปุ๊บ ก็เลยคุยกับพี่วีแหละเขาก็เลยอธิบายให้ฟังว่าเป็นฉากๆเลยว่าเออทำไมเขาถึงทำได้
อ่าฮะ อืม
ก็ก็ให้ดูนี่ไงก็ dyno เนี่ยมันมีค่าทุกอย่างแล้วแล้วทำไมต้องไปอยู่ข้างล่าง
อ่าฮะ อ่า
เออผมก็เขาบอกอยู่ข้างบนมีสมาธิมากกว่าเขาก็
อยู่ข้างบน สุดยอด
โหก็เลย
แต่ว่าเรายังไม่ถึงขั้นนั้นนะ
ใช่ใช่
ของเราเอาไปว่าจูนมอเตอร์ไซค์ไปก่อนแล้วกันนะครับ
อันนี้ผมก็เพิ่งเริ่ม
โอเค อ่ะก็เอาเป็นว่าวันนี้จบแล้วกับ X-Max เดี๋ยวคงกลับไปร้านไปทำนู่นทำนี่ต่อนะครับ วันนี้ขอบคุณโอมากๆที่ทำให้มันสามารถขี่ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ
ครับพี่
เดี๋ยวคราวหน้าจะมีเรื่องราวอีกนะครับ แต่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไร เดี๋ยวติดตามชมครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ได้เลยครับ